เครื่องใช้ไฟฟ้าทีฟาล เซ็ปเป้บิวตี้ดริงค์
Six pack some more.
ก่อนจะคุยกันเรื่องชีวิตคู่ เอาชีวิตเราก่อนนะคะ ร่างใครก็ร่างมันออกก็ได้กับตัวเองค่ะ สองนาทีทุกที่ทุกท่ากับกาละแมค่ะ สองนาทีทุกที่ทุกท่ากับกาละแมในวันนี้นะคะ มันเป็นปัญหาแบบปัญหาระดับโลกอะค่ะของผู้หญิงทุกคนจริงๆนะคะ ก็คือปัญหาเรื่องหน้าท้องนั่นเอง ใครๆก็อยากจะมีกล้ามท้องสวยงาม แต่นอกเหนือจากกล้ามท้องส่วนบนแล้วส่วนล่างนี่แบบยากยิ่งเลยอะค่ะคุณคะแบบปลิ้นเป่งกันขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็เลยจะมีท่าสำหรับที่คุณจะได้หน้าท้องทุกส่วนบนกลางล่าง แต่ต้องทำนะ พูดเลยทำไปพร้อมๆกันเลยอ่ะง่ายๆนะคะคุณ คุณก็นอนนะคะ แล้วคุณก็ชันเข่าขึ้นมาข้างหนึ่งก่อน ชันไว้อย่างนี้นะ แล้วคุณก็เหยียบมันไว้นะ เหมือนกับแบบว่าอยากจะผลักดันไป แล้วยกอีกข้างหนึ่ง ไม่ต้องสูงมาก แขน เราก็ไว้เหนือศีรษะ แล้วค่อยๆยกตัวขึ้น พร้อมกับเงยข้าง อึ๊บ แล้วค่อยๆลง ลงช้าๆ ลงช้ามันจะได้ เออ เนี่ย แค่ครั้งเดียว รู้สึกว่า อ่ะ ลองอีกครั้งหนึ่ง ขึ้นมา เงยข้าง เออ ค่อยๆลง แล้วคุณก็สลับขานะ อ่ะ ขาข้างหนึ่งก็ชันขึ้นมา และอีกข้างหนึ่งคุณก็ราบไว้ แล้วก็ยกขึ้นมา ไม่ต้องสูงมาก ยกแขนขึ้นเหนือศีรษะ แล้วก็ค่อยๆยกตัวขึ้น ขึ้นมา เงยข้าง เออ แล้วค่อยๆลง ขึ้นมา เงยข้าง เออ แล้วค่อยๆลง ทำไปนะคะคุณ ทำไปสักสิบครั้งอะ เห็นผลรู้เรื่อง